Tewnew Channel
เด็กๆวันนี้กินไอศครีมอะไรครับ <laughs> พี่เมย์ได้กินไอติมอะไร
กินไอติมสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ไหนของพี่เมย์ดูชัดๆค่ะ ว้าวน่ากินมากในของอนิวครับ
ดาดิมอน
โปเกมอน
บอเกมอน
อ๋อไม่ใช่ขี้อันนี้คือ pikachu ว้าวน่ากินจังเลยกัดกินซิกินตรงไหนก่อนถึงจะอร่อย พี่เมย์กินตรงไหนก่อนถึงจะอร่อย
เห็นลูกพี่ไอ้ด้วย
เหรอ <laughs> อานิวกินตรงไหนถึงจะอร่อยครับ กินตรงหูมันเหรอ ไหนอ๋อกินตรงหูถึงจะอร่อยกินตรงหูเอาพี่เมย์ล่ะคะกินตรงไหนถึงจะอร่อย กินตรงสีเขียวหรือสีสตรอเบอรี่ สีเอากินสิ ว้าวอร่อยไหมเอ้ยโอ้ยเอานิ้วกัดหูแล้ว เอานิ้วกัดหู
ลูกกาด
หูขาดเลยไหน ของพี่เมย์น่าของพี่เมย์น่ากินของอันนี้ก็น่ากินครับสตรอเบอรี่กับ pikachu โอ้โหเลีย โอ้โหโอ้โหเลีย <laughs> เออเลียข้างหลัง
เรียตรงหลัง
ว้าวเดี๋ยวไหนไหน เลียยังไงทำไมไม่กัด ว้าวอันเนวอันเนวกัดหู หูแหว่งแล้วข้างหนึ่ง
ลูกก
หูขาดอร่อยไหมลูก ว้าว
นี่ด้วย
ใช่หูขาดแล้วข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่ง อร่อยไหม อร่อยไหมคะ ดูพี่เมย์พี่เมย์ยังเลียอยู่เลย <laughs> อ่า อร่อยอันนี้อร่อยอ่ะหูหูจะขาดอีกแล้วว้าวหูขาดแล้วหูขาดสองข้างเลย ว้าว อร่อยไหม อร่อยไหมครับ ว้าวพี่เมย์ยังไม่กัดเลยหนู พี่เมย์ยังเลียอยู่เลย ครับ อันนี้มีตาด้วยนะนะมีตา มีจมูกมีหูด้วย แต่หูขาดแล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับ
มันลายจัง
<laughs> อ่าสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องด้วยนะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกัน บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และซับสไครบ์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ